สวัสดีค่ะช่องยายมัย Official นะคะ ตอนนี้เฮาอยู่บนทางด่วน
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออก 2-13
กำลังเข้าหน้างาน กำลังจะเข้าหน้างานอยู่ทางด่วน
อีก 400 เมตรใช้สองช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปดอนเมือง
ค่ะ กำลังจะลงทางด่วนดอนเมืองค่ะพี่น้อง ด่านเก็บค่าผ่านทาง
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปดอนเมือง
เนี่ยพี่อีกเดี๋ยวผ่านพี่พ่อใหญ่
นี่บ่
เจ้าคือ หน่อยๆแท้ ผ่านฟรีว่าสันบ่โอ้ย
อธิบดีมาอีกบ่
พี่ได้ผ่านฟรีตลอดป่ะ
เอาเสือดิ
ไปทางเดียว
อีก 600 เมตร ตัดเข้าไปยังถนนศรีสมาน
เข้าทางนี้บ่ขึ้นนี่บ่
เนี่ยมันต้องไปทางดอนเมืองเลย
แม่นอยู่บ่พ่อใหญ่
ต้องไปทางหลอนเมืองหลอนเมือง
ไปทางดอนเมืองดอนเมือง
แล่นสาพี่น้องครับแล่นเข้ากันมากครับรถอาจารย์นักดนตรีมันมีปัญหานิดหน่อยครับ เพื่อได้ช่วยเหลือกันตอนนี้ ก็เลยสิช้าแหน่นิดหน่อย
แล่นช้ามาก
รถพ่อใหญ่โก้
รถ
2 กิโลฮอดหน้างาน
แบบ
2 กิโลครึ่ง
ประมาณ2 กิโลกว่าค่ะพี่น้องก็ฮอดหน้างาน ตอนนี้แล่นมานำกันอยู่พี่น้อง ก็คือ กำลัง จะเข้าหน้างานค่ะพี่น้อง เข้าหน้างานเพิ่นก็ยังว่าให้จอดท่าอยู่เดะว่า
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
งานนอกสิอยู่ด้านขวายูเทิร์นครับ อีกกิโลนี่
ขวามือแต่เราอยู่ซ้ายแม่นบ่พ่อใหญ่
อีกกิโลครึ่งยูเทิร์น
กิโลครึ่งยูเทิร์นมาพี่น้อง
วัดศรีกันดอนเมือง
กัน เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง
ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น
แล่นมานำกันสามบัตรสามคัน อีกคันหนึ่งพ่อใหญ่รัฐน่าจะฮอดแล้ว
พ่อใหญ่วัดเรา นอนท่าแล้ว
น่าจะฮอดหน้างานแล้วมั้งพ่อใหญ่รัฐ
เพราะว่าเราออกมาบ่ทันหมู่แต่ว่าเราแล่นอีกเส้นหนึ่ง
แล่นคนละเส้นทางกันพี่น้อง
คือเราแล่นเข้ากันมาครับสามคัน
อันนี้เฮามานำกันสามคัน ออกมาพร้อมกันสามคันพอดี พอดีมามีปัญหาก็ต้องท่ากันค่ะพี่น้อง มีปัญหาปัญหามีไว้แก้ มือก็คือต้องแก้ปัญหาพี่น้อง นี่ยูเทิร์นจังนี่บอกพ่อใหญ่
<coughs> อยู่เทือนนี่ก็สิเลี้ยวเข้าวัดบ่ได้
ไปอยู่อีกหม้องหนึ่งบ่นี่บ่วัด
แม่นเพราะว่าหม้อง อยู่ทางนั้น ยังบ่ทันได้อยู่
ไฟแดงเด้อไฟแดง ตอนนี้เจอไฟแดง
เพราะว่าวัดมันน่าจะเลยไฟแดงไปจักหน่อยหนึ่ง
นี่เด้วัดแม่นบ่แต่เฮาเล่นหลังวัดแม่นบ่
แม่น วัดมันน่าจะอยู่ตรงมุมบ่
นี่เด้วัดบ่แม่นบ่
จังว่าที่ล่ะ
นี่เด้วัด
วัดนี่ล่ะวัด แต่มันเลี้ยวเข้าบ่ได้ที่ละเลี้ยวเข้าได้อยู่วัด คุณยาย
เลี้ยวบ่ได้แล้ว
ก็ไปยูเทิร์นมาเนาะ เลี้ยวเข้าไปก็เจอแท่งบาริเออร์
เขาห้ามยูเทิร์นนำ มีป้ายห้ามยูเทิร์นตัวนี้
วัดอยู่ขวามือ
แม่นวัดอยู่ขวามือวัดใหญ่อยู่เด้ค่ะพี่น้องเอ้ย7 วิ ก็เห็นป้ายงานอยู่แต่ว่าบ่แม่นป้ายของเราเด้
บ่แม่นป้ายสาวน้อยบ่
แม่น
ป้ายผู้ใดก็สั่น
ป้ายไผล่ะบัดนี้ เสียงอีสาน
วัดศรีกลั่น
โอ้ยเฮาวันที่6บ่
ของเฮาวันที่เท่าใดวันที่ 5วัดศรีกัน4ถึง12แล้วคือเขานี่ว่า
วันที่6 6มื้อนี้ บ่ได้เข้าไปในวัดดิ
นี่บ่เข้าไปนี่สิเข้าไปไสก็ซั่น
นี่เด้ข้างวัดนี่มั้ง นี่ถนนข้างวัดนี่มั้ง
ว่าให้กับเขาข้างวัดซั่นบ่เขาบอกซั่น
แม่น บ่รู้คือกันแล้วตรง
แน่เอาบ่ฮู้ที่เว้าเฮ็ดหยังล่ะ
เขาให้รอก่อนเขาไปเข้าไปในวัดไง
เอารอไสพ่อใหญ่รัฐบ่เห็นได้รอเลย
จะโทรถามกันก่อนไปฮอดหน้าวัด
เจ้าก็ได้เนาะ
ไปฮอดหน้าวัดโทรถามกันก่อนเนี่ยเข้าไปในวัด
มันก็เข้าไปแล้ว
อีก200 เมตร กลับรถ
กลับรถตรงของมอเตอร์ไซค์บ่พ่อใหญ่ เดี๋ยวพ่อใหญ่ตรงมอเตอร์ไซค์นี่ กลับรถกลับ
กลับรถ อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้าย
ไปผ่าน มาแล้วมาแล้วต้องโทรถามพญารัตน์เบิ่งเด้อว่า เข้าทางใด
เขาเข้าไปแล้วพอเข้าไปก็ต้องจอดถ่ายอยู่ข้างนอกคือเขาให้ไปรอในวัด จอดรอในวัดด้านหลังวัดเวทีอยู่ด้านหลังวัด เลี้ยวบิดเขาเกียร์ถอยได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ สิบ่ค่ายืนสั่นบ่บัดนี้ กี้น่าจะเพื่อหลายๆกับกบค่าเพื่อหลายๆอยู่ โอ้ตายละ
บ่ได้บ่
ลงมาบ่ได้เด้ ตายค่าแยกเลย
จบเลยเนาะ
แหม
แอบ
ต้องเพื่อ
เลี้ยวซ้าย
ก่อนถามก่อนนี่เขาบอก
อันนี้เขาบวกกันไปเลย
ให้ไปเลยอยู่แต่ว่าเขาให้เขาในวัดบ่
โอ้ยไม่ใหญ่เอาลงไปถามเจ้า พูดเขายังบวก
เข้าในวัดเลยบ่
มีบอกพร้อมเนาะเดี๋ยวเข้าว่า คนลาว
อ๋อพี่น้อง มาหอจอดถึงแล้ว บาดนี้สิเข้าไปจั่งใดล่ะ
อีก 200 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
เดี๋ยวหานเขาออกไปจักหานสองหาน
เอาห่านเขาออกยังห่านอยู่ดอก
มันสิบ่ไปตันจุลูบ่ อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไปเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ